สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่น้องโกกินะครับ กับทนายพัฒน์เพิ่นก็เข้าไปพบผู้การแจ้นะครับ เข้าไปแจ้งความเรียบร้อยครับพี่น้องนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เพจเจ้าเดิมเจ้าเก่า ยังไม่หยุดครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดลาวก็โพสต์แบบซี้นะครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวหนุ่มอ๋องสิอ่านให้ฟังครับพี่น้องนะครับ ชีแพ้กวนตีน กูด่ามึงได้ แต่มึงห้ามด่ากูกลับ ตระกูลท่านบิ๊กยิ่งใหญ่ในปฐพี ลาวก็โพสต์มาแบบซี้ครับพี่น้องนะครับ หลังจากลาวโพสต์แบบซี้นะครับพี่น้องนะครับ ทางน้องโกกิ น้องโกกิก็โต้กลับแบบซี้ทันทีครับพี่น้องนะครับ น้องโกกิก็พิมพ์ว่า เก่งให้ได้ตลอดนะคะ ขอบคุณที่โพสต์ด่าทุกวัน พวกฉันคงสำคัญกับชีวิตเธอมาก มากจนเธอโพสต์ด่าทุกวันเลย ตลกมาก ทำอะไรอยู่ยังไม่รู้ตัวอีก แวะมาคอมเมนต์ให้กำลังใจเฉยๆค่ะ เชิญด่าต่อเลย ชอบชอบ พวกแต่งเรื่องเก่งๆ ชีวิตคงว่างมากนะครับ แล้วก็หัวเราะนะครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ น้องโกกิก็เข้ามาฟาดแบบซี้ครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ยายอัญชันนะครับ ลาวก็โต้กลับแบบซี้นะครับ ขนาดพวกมึงรู้ทั้งรู้ ยังมีหน้ามาแถนะครับ ก็ยังไปว่าเขาแถอีกครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่น้องโกกินะครับ เข้าไปพบตำรวจนะครับ ทั้งเพจดังเพจนี้ก็ยังบ่จบบ่สิ้นครับพี่น้องนะครับ ก็ยังโพสต์ท้าทายเหมือนจะไม่เกรงกลัวนะครับ ทุกท่านครับผมนะครับ แล้วก็น้องโกกิก็รับทราบเรียบร้อยนะครับ เข้าไปโต้กลับแล้วเรียบร้อยครับพี่น้องนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยน้องโกกิเนี่ยสิบ่เคลื่อนไหวแล้วก็บ่ค่อยตอบโต้ครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ทางค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับ ปกติแล้วทางค่ายก็บ่ได้มีนโยบายนะครับ ไปฟ้องผู้ใดครับพี่น้องนะครับ บ่มีนโยบายเลยครับ แต่ว่าถ้าถูกกระทำในสิ่งที่ไม่ดีหรือว่าบิดเบือนเยอะๆเนี่ย บางครั้งบางคราวมันก็เกิดความเสียหายโดยตรงกับค่ายครับพี่น้องนะครับ เพราะฉะนั้นทางโตเกียวมิวสิกนะครับ นำโดยน้องโกกิต้องออกมารักษาสิทธิ์ครับพี่น้องนะครับ รักษาสิทธิ์แล้วก็ดำเนินการจั่งที่เป็นข่าว ที่ผ่านมาเนี่ยแหละพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ พี่น้องมีความคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปหนุ่มอ๋องได้ครับผม หนุ่มอ๋องเอาข่าวสารมาฝากครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มอ๋องไว้ครับ ถ้ามีข่าวสารใหม่ดีๆ เดี๋ยวสิเอามาฝากอีกรอบหนึ่ง คลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ